ที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริกิติ์อุทยาน ริมแม่น้ำปิง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายกองเอกชัยพฤกษ์เชียนทานรัก ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นจักรยาน หนึ่งแรงปั่นล้านแรงใจเพื่อแม่ เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุภชัยศรีงาม นายกสมาคมกีฬาจักรยานชาวกังราวจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวรายงาน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทานรัก รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร นางเยาวลักษณ์เครือคำขาว ประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร นายวุฒิชัยสุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการและผู้แทน ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างพร้อมใจกันเข้าร่วม เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม และเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย และยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในจังหวัด สำหรับเส้นทางปั่นจักรยานระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ในเขตตัวเมืองกำแพงเพชร เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้ชื่นชมทัศนียภาพอันสวยงาม และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกำแพงเพชร ได้แก่วัดเก่าแก่ ตลาดในชุมชนท้องถิ่นเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ริมแม่น้ำปิง กิจกรรมนี้เน้นบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง เพื่อให้นักปั่นทุกระดับสามารถเข้าร่วมได้ โดยเฉพาะมือใหม่ และผู้ต้องการใช้เวลาดีๆกับครอบครัว โดยมีหอการค้าจังหวัดกำแพงเพชรร่วมสนับสนุนอาหารเช้า และเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากสภ.เมืองกำแพงเพชร อำนวยความสะดวกด้านการจราจรทางร่วมทางแยก พร้อมมีทีมงานคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความปลอดภัยตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีการเชิญชวนผู้เข้าร่วมงาน ร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุน ช่วยเหลือครอบครัวของทหาร ที่ปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นการแสดงน้ำใจแก่ผู้ที่เสียสละเพื่อประเทศชาติด้วย